พกง่ายช่องจัดเต็มของเยอะก็ไม่รกบอกเลยว่าตอบโจทย์ชีวิตง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ กับ Classic 99 นะคะ ใบกระทัดรัดใบนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่า Pocket Day นะคะทำให้ไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆของเราของครบจบในใบเดียวแน่นอนเห็นใบเล็กแบบนี้แต่บอกเลยว่าข้างในนะ ฟังก์ชันเป็นระเบียบนะคะ ช่วยให้การจัดเก็บของของเราเนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้น รุ่นนี้นะคะเขามีช่องจัดเก็บนะคะ ทั้งหมด 13 ช่องนะคะเขาจะแบ่งเป็น3 portion แบบนี้ทำให้เราสามารถใส่ของได้จุๆที่สำคัญผ้านะคะเป็นผ้า deluxe ไนลอนกันน้ำ 80% ทนทานแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะน้ำหนักอยู่แค่ 315 กรัม ฟังก์ชันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ รู้กันแค่ในกลุ่มโปรลับดีลเด็ดต้องเข้ากลุ่มลับนี้เลยนะคะ เริ่มจากช่องด้านหน้ากันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บนะคะนี่ก่อนเปิดมีโลโก้สวยมากนะคะ และด้านตรงนี้เลยเขาทำเป็นโซน cosmetic ค่ะ สามารถใส่ลิปสติกได้ 3 แท่งนะคะ ยาดม mouth spray ตรงนี้ก็ใส่ได้ แล้วก็ที่สำคัญตลับแป้งเนี่ยจะแอบพกไปเติมระหว่างวันก็สะดวกค่ะ อันที่ 2 เลยนะคะ ช่องที่ 2 ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่านี่เขาทำปีกกันตกมานะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ของได้จัดเต็มเลยมีช่องล้วง 2 ฝั่งตรงนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เขาก็จะมีช่องสำหรับเสียบปากกาให้ด้วยค่ะ พอชั่นที่ 3 นะคะ ด้านในเนี่ยทำให้จัดเก็บของเป็นระเบียบมากๆ ฝั่งนี้นะคะจะมีซิป safety นะคะ ใส่พวกสมุดบัญชีธนาคารพาสปอร์ตใส่ได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะให้ดูค่ะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์ 2 ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่นะคะของใช้ส่วนตัวของเราได้สมุดบันทึกแบบนี้นะคะครึ่ง A4 อย่างนี้ก็ใส่ได้ และมีสายคล้องกุญแจด้วยค่ะ ที่สำคัญเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงเนาะตรงนี้มีอีกช่องหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือ อันนี้เป็นรุ่น Pro Max นะ คือใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็สะดวกมากๆค่ะมาดูถึงขนาดกันบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าขนาดเนี่ยกำลังดีกระทัดรัดสุดๆนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ จากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 24.5 เซนติเมตรหรือ 9.6 นิ้วค่ะ ส่วนความลึกของฐานกระเป๋านะคะ ก็คือ 9 เซนติเมตรหรือว่า 3.5 นิ้วค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 18.5 เซนติเมตรหรือว่า 7.2 นิ้วค่ะ ส่วนสายสะพายที่ได้ไปตัวนี้จะเป็นแบบที่เขาจะมาติดกันกับกระเป๋าแบบนี้ถอดออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าปรับสั้นสุดแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 85 เซนติเมตรหรือว่า 33.5 นิ้วค่ะแต่ถ้าเราปรับยาวสุดเลย ซึ่งอันนี้ปรับง่ายมากนะคะ ถ้าเราปรับแบบยาวที่สุดเนาะจะได้ถึง 130 เซนติเมตรหรือว่า 51.1 นิ้วค่ะ รุ่นนี้เขามาด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะ สีแรกคือ Smoke Grey บอกเลยว่าดูทันสมัยสุดๆ สีที่ 2 นะคะกับ Mangosteen หรือว่าสีมังคุดนะคะ บอกเลยว่าเป็นม่วงที่สดใสดูขี้เล่น match การแต่งตัวน่ารักมากค่ะ ถัดมานะคะกับ Classic Bag รุ่นนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ match ยังไงก็เข้ากับทุกลุคได้ทุกสไตล์ค่ะ ถัดมาคือ Mocha Mousse นะคะ เป็นน้ำตาลเบจอมส้มที่บอกเลยว่าทำให้เราดูเป็นลุคสดใสอ่อนโยนสุดๆค่ะ และสีนี้เลยค่ะ Bubble Milk Tea นะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแบบละมุนนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูเป็นสาวขี้เล่นมาก ฟังก์ชันดีๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเขาก็พิเศษมากๆเลยค่ะ ใครที่เลือกสีได้แล้วนะคะ รีบจัดก่อนที่น้องจะโซเอาเลยนะ